สวัสดีครับ พบกับช่อง Pangya Chalee ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ ต้นกล้วยน้ำว้านะครับที่ปลูกไว้ มีประมาณ 10 กอครับผม ยาวไปตามแนวของสวนนะครับ ด้านบนของสวน วันนี้จะมาตัดกล้วยน้ำว้านะครับ ที่สุกแล้วครับผมมีสุกคาต้น 1 เครือครับผม ประมาณ 10 หวี กล้วยน้ำว้าอันนี้ปลูกไว้ประมาณเข้าสู่ปีที่2แล้วครับไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยครับ ปลูกไว้แล้วก็ปล่อยไว้ได้เลยเพราะว่าเขาดูแลตัวเขาเองได้ ใบก็คลุมดิน คลุมให้ดินมีความชุ่มชื้นต้นกล้วยก็โตตลอด นะครับ ให้ดูว่า นะครับจะให้ดูว่าแนวของต้นกล้วยอยู่ติดกับ ถนนนะครับติดทางเป็น ด้านบนสุดของ พื้นที่ที่เป็นสวนลำไยนะครับ ประมาณ10 กอ ก็มีตัดออกไปเรื่อยๆครับผม อย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะครับเดือนละเครือ พอบริโภคในครัวเรือนอยู่ครับ หัวปลี ก็ได้ไปแกง คั่วหัวปลี ใบตองก็ได้ไปห่อขนม หยวกกล้วยนะครับก็ได้ไปแกง ประโยชน์ก็มีเยอะอยู่ครับส่วนลำต้นที่ ตัดแล้วแบบนี้ครับที่ตัดออก สมมติว่าต้นที่มัน เยอะปริมาณในกอต้นที่มันเยอะเกินไปผมก็จะปาดออกแล้วก็ เอาต้นนี้ไป คลุมบริเวณโคนต้นไม้ผลไม้ยืนต้นที่เราปลูกนะครับ ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ หญ้าก็จะไม่ขึ้น ครับ ประโยชน์ของต้นกล้วย ใครมีที่ว่างก็ปลูกไว้ได้นะครับกล้วยมัน ไม่ต้องไปดูแลอะไรมาก แต่ถ้าเขาเป็นโรค ตายพรายที่ยืนตายสีเหลืองๆครับใบสีเหลืองๆนั้นก็ ตัดต้นทิ้งแล้วก็โรยปูนซีเมนต์ปูนขาวก็ น่าจะดีขึ้นนะครับถ้าเทียบกันแล้วใน บ้านเราก็ถือว่าโชคดีนะครับคนไทยที่อยู่ในนี้ในประเทศไทยก็ได้บริโภคกล้วย น้ำว้าใน ราคาถูกแล้วก็สดจากต้น ถ้าถามถึงคนที่อยู่เมืองนอกผมเคยอยู่ที่เกาหลีก็ กล้วยน้ำว้านี่ จะไม่มีขายเลยนะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่จะไม่มีขาย มีขายแค่กล้วยหอมอย่างเดียวเลย อยากกินขนมก็มันจะมีกล้วยจากประเทศเวียดนามที่เป็นกล้วยแช่แข็งครับผม กล้วยน้ำว้าแช่แข็งก็มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ หรือว่ามันสุกแบบนั้นหรือเป็นพันธุ์แบบนั้นก็ไม่รู้ มันจะฝาดๆครับ เวลาไปทำขนมมันก็จะไม่อร่อย แต่อยู่ที่นี่ก็คือ ราคาถูกแล้วครับช่วงนี้กล้วยน้ำว้า มีให้ทานเยอะแยะเลย ตลาดก็ไม่แพง แต่ปลูกเองก็ไม่ต้องซื้อครับผม มีที่ว่างปลูกไว้ได้กิน ประหยัดเงินที่จะต้องซื้ออีกครับ ได้ทำขนมได้กิน ตอนนี้ก็ตัดลงมาแล้วนะครับ กล้วยน้ำว้า มีสุกแล้วก็มีนกชิมไปบ้างแล้วครับผม นกเจาะไปบ้าง สุกคาต้นครับผม 9 หวีครับผม ลูกเต็มๆลูกใหญ่ครับ แม้ว่าเหลี่ยมจะยังมีแต่ว่ามันแก่จัดแล้วครับผม ลูกตัวโตเลย 9 หวี ต้นใหญ่ ปลูกไม่ต้องดูแลครับผม ต้นกล้วยง่ายๆบ้านเรา ถึงเวลาก็มาเก็บอย่างเดียวใช้ประโยชน์ได้เลย ปลูกเกิดปลูกรอดก็ต่อไปเขาดูแลตัวเขาเองได้ กล้วยน้ำว้า มีปลูกไว้กินเอง แม้จะไม่แพง แต่ถ้าไม่ได้ซื้อก็เป็นอะไรที่ดีครับผม มีไว้ก็ดีต่อใจได้ใช้ประโยชน์หลายอย่าง อย่าลืมปลูกกันนะครับผมกล้วยน้ำว้า พืชที่น่าจะมีติดสวนไว้บ้างครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ